ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ 1 วันกับ แอร์ออม ค่ะ วันนี้ออมก็จะพาทุกคนมาดูห้องที่ดูไบของออมเองค่ะ ก็มีหลายคนถามมานะคะว่าที่ดูไบออมอยู่ยังไงนะคะ ห้องที่ดูไบเป็นแบบไหน ทางบริษัทดูแลดีหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูกันเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะชั้น 7 เราไปกันเลย เนี่ยค่ะ ตึกที่ออมอยู่เป็นอย่างนี้นะคะ แล้ว ก็ถึงแล้วค่ะ
เมื่อพูดถึงที่พักของลูกเรือสายการบิน Emirates ที่ base ที่ดูไบทุกคนนะคะ ก็จะมี 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คืออยู่ที่พักที่บริษัทจัดหาให้นะคะ ซึ่งก็เหมือนที่ออมอยู่นี่เอง ตึกนี้ก็จะมีแต่ลูกเรืออยู่ทั้งตึกนะคะ ข้อดีของมันก็คือมีระบบความรักษาความปลอดภัยที่เคร่งครัดมาก ถ้าเป็นคนนอกก็ต้องแลกบัตร ถ้าเป็นคนในบริษัทเองก็ต้องโชว์บัตรนะคะ ถึงจะเข้าได้ ข้อเสียก็คือจะมีเคอร์ฟิวสำหรับคนนอกนะคะ ถ้าเป็นคนในบริษัทก็จะอยู่ได้ 24 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเป็นคนนอกมาเยี่ยมเข้ามาเป็น visitor อย่างเงี้ยค่ะ ไม่สามารถจะอยู่ได้ช่วงตีหนึ่งถึง6โมงเช้าค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับบางคนอาจจะไม่ถูกใจนักนะคะ
ฮัลโหล มีน้องแมวมาต้อนรับหน้าประตูด้วย มีใครอยู่บ้านไหมคะ ทะแด อยู่คนเดียวค่ะ <laughs> พูดเองตอบเอง
แบบที่2นะคะก็คือหาที่อยู่เองข้างนอกนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้จ่ายเองนะคะ ทางบริษัทก็จะจ่ายเป็นเหมือนค่าเช่าบ้านเบี้ยเลี้ยงให้นะคะ เรียกว่า live out allowance นะคะ ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยก็จะแล้วแต่เกรดที่เราทำงานอยู่นะคะ ถ้าเป็นระดับหัวหน้าก็จะเยอะหน่อย เป็นลูกเรือ first class business class หรือ economy ก็จะลดลงลดหลั่นกันไปนะคะ ตามเกรดค่ะ ซึ่งแบบที่2นะคะก็จะถูกใจสำหรับคนที่ไม่ชอบเวลาเคอร์ฟิวนะคะ หรือคนที่มีครอบครัวที่อยู่ที่นี่ค่ะ
นี่ก็เป็น กระเป๋าเดินทาง2ใบนะคะสำหรับเวลาไปทำงานที่เห็นนี่ก็คือน้ำดื่มที่ออมสั่งมานะคะ เพราะว่าน้ำประปาที่ดูไบดื่มไม่ได้นะคะ เราเข้ามาห้องซ้ายมือห้องแรกก็จะเป็นห้องน้ำแขกค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวออมเปิดให้ดูนะ ก็เป็นห้องเล็กๆนี้นะคะออมเอาไว้ใส่อุปกรณ์ทำความสะอาดค่ะ
ห้องพักที่บริษัทจัดหาให้นะคะ ก็จะมีหลายแบบค่ะ ก็จะมีแบบ1ห้องนอน 2 ห้องนอน แล้วก็3ห้องนอนนะคะ ซึ่งแบบ1ห้องนอนนั้นก็จะสำหรับ senior นะคะ ก็คือหัวหน้าระดับหัวหน้า แล้วก็สำหรับลูกเรือ First Class ที่ senior แล้วนะคะ ถึงจะอยู่ได้ แบบ2ห้องนอนแบบ3ห้องนอนก็จะเอาไว้ให้ลูกเรือ Business และลูกเรือ Economy ค่ะ ซึ่งก็แล้วแต่ดวงนะคะว่าใครจะแชร์กับใครนะคะ ตอนที่ออมจอยครั้งนู้นจำได้ว่าออมได้อยู่2ห้องนอนนะคะ โชคดีมากตอนนั้นได้อยู่กับเพื่อนคนไทยอีกคนหนึ่งนะคะ
นี่ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะอยู่ติดกับห้องครัวเลย เพราะว่าเป็นแบบครัวเปิดนะคะ ห้องออมเป็นห้องหนึ่งห้องนอนก็คืออยู่คนเดียวนะคะ ไม่ได้แชร์กับใคร ในครัวก็จะเป็นแบบแนววินเทจหน่อยๆนะออมว่าเก่าๆนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ค่ะ ทางบริษัทก็จะให้เครื่องซักผ้านะคะ ให้เตาแก๊ส เตาแก๊สนี่ดีมากเพราะว่าทุกห้องก็จะเป็นเตาแก๊สที่รวมกับเตาอบด้วยนะคะ ก็จะทำขนมได้อบอะไรได้เหมือนกัน นะคะ ที่ Emirates ก็จะให้เฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็จะให้ตู้เย็นด้วย แต่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไมโครเวฟทีวีอย่างเงี้ยเราต้องซื้อเองนะคะ
ส่วนคนที่เลือกที่จะออกไปหาที่อยู่เองนะคะ ก็ต้องรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟเองค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะครอบคลุมเงินที่บริษัทจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้นะคะ
เราไปดูระเบียงกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่แอบโชว์นิดนึง เราแอบปลูกต้นไม้ ต้นน้องกวางตุ้งกับน้องโหระพานะคะ ขอให้รอด เราก็มีระเบียงเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งออมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ค่ะ วันก่อนมีพายุทรายนะคะ ก็จะมีทรายเยอะนิดนึงที่ระเบียง นี่ค่ะ ตึกออมจะอยู่ติดกับ ห้างนะคะ ที่ชื่อว่า Sahara Center นะคะ ย่านนี้จะเรียกว่าย่านอัลนาดานะคะ ก็เป็นย่านชานเมืองที่ น่าจะเปรียบเทียบกับที่ไทยแล้วก็น่าจะเป็นดอนเมือง คือเหมือนยังอยู่ใน กรุงเทพ คือยังอยู่ในดูไบ แต่ว่า ชานเมืองนะคะ คือชานมากเพราะว่า ข้ามเขตรั้วตรงห้างไปนี้ก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งแล้วนะคะ ชื่อเมืองชาจ้า ค่ะ เหมือนเราอยู่ดูไบแต่ติดกับนนทบุรีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าบริษัทจัดหาที่พักให้ หรือจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเช่าบ้านให้แล้ว เราต้องเสียค่าอะไรอื่นอีกไหมคะ ก็คือถ้าเกิดเราอยู่ที่ที่พักที่บริษัทจัดหาให้นะคะ ก็ใช้น้ำใช้ไฟไม่ต้องเสียนะคะ ใช้ฟรี แล้วก็เสียแค่ปัจจุบันออมเสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์นะคะ ซึ่งที่พักของบริษัทนะคะ ก็จะมีหลายตึกมากมายกระจายตัวกันในดูไบนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ดวงนะคะ บางคนก็ดวงดีอยู่ในเมืองก็มีนะคะ บางคนอยู่ชานเมืองอย่างออมเนี่ยก็มีนะคะ แล้วแต่ดวงเหมือนกันค่ะ
นี่นะคะก็มีประตูแยกไปห้องนอนนะคะ ซึ่ง วันนี้เราจะ ยังไม่ให้ดูนะคะ <laughs> ขอเป็นความลับหน่อยนะคะทุกคน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทัวร์เล็กๆน้อยๆของเราในวันนี้นะคะ คราวหน้าออมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก หรือว่ามาโชว์อะไรอีกก็อย่าลืมคอยเป็นกำลังใจให้ออมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ